โอเคครับได้บิ๊ก ได้พี่เบิ้มครับ นี่นะครับได้มาแล้วนะครับปลากระบางครับ
โอ้พักกระบ้างเลยตรงนี้
อันนี้ปลากระบาง
แรกโอ้มีนะครับ มีนะครับ
นี่นะครับปูมะพร้าวนะครับ
โอ้โห ตัวแรกนะครับ นี่
โอ้ทางด้านท้ายเรือก็มีตัวนะครับ
ท้ายเรือก็มีนะครับ
ท้ายเรือมีตัวเลย
สวัสดีครับโปรบาวด้วงนะครับวันนี้เป็นคลิปแรกนะครับหลังจากที่เราโดนพายุโนอึลมานะครับก็โดนไปสี่ห้าลูกนะครับ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ได้มาตกนะครับ นี่วันนี้เราอยู่ที่ หาดนะครับ เดี๋ยวเรามาตกที่หัวพานนี้นะครับวันนี้มีทีมงานมาสองสามสองคนนะครับ และเดี๋ยววันนี้เราจะไปขุดเหยื่อกันด้วยนะครับเหยื่อรังนะครับ หน้าตาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวค่อยติดตามชมกันนะครับ นี่นะครับทีมงานเราวันนี้ น้องเจมส์นะครับเดี๋ยววันนี้น้องเจมส์จะขุดเหยื่อรังให้ดูนะครับ นี่ นี่น้องแก้วนะครับวันนี้กรีดยางเสร็จนะครับ มันตกปลาครับ นี่นะครับ ที่เราจะตกวันนี้นะครับ บรรยากาศดีมากนะครับร้อน โอเคครับเดี๋ยวมาตามชมนะครับว่าวันนี้เราจะได้ปลาหรือเปล่านะครับ นี่นะครับตัวแรกนะครับ ปลาทรายนะครับได้มาแล้วนะครับ โอ้โหตัวใหญ่กว่าเข็มนิดนึงนะครับ
ใหญ่ใหญ่ว่าแก้ว
นี่นะครับ ปลาราคาแพงนะครับ โอเคครับ
ตัวเล็ก
ตัวแรกครับ
ตัวเล็กแป้งว่าตัว
มาดูน้องเจมส์ขุดเหยื่อนะครับ ขุดเหยื่อรังนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวรังมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่นะครับอันนี้อันนี้คือรังมันนะครับอันนี้นะครับคือรังมันขุดเลยเจมส์ ดูดิว่าจะทันไหม ไม่ทันนะครับ เรียบร้อยนะครับรังนี้นะครับเปลี่ยนนะครับ นี่นะครับเปลี่ยนรังนะครับโอเคครับขุดครับ นี่นะครับต้องเร็วขนาดนี้นะครับถึงจะได้นะครับ ต้องหักดูนะครับมีปะ อ่าได้นะครับ
มีครับ
วิธีการ ขุดเหยื่อรังนะครับเห็นไหม โอเคตัวใหญ่เลยนะครับ
เนี่ยละ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปตกปลาต่อนะครับ นี่นะครับเหยื่อรังนะครับ นี่นะครับมันจะอยู่ในรังอย่างนี้นะครับ ใช่ใช่ยิน
ได้ไงอยู่ตรง
อ่าได้ยินปลา
ปลาเล่นนานอยู่กลาง
นี่ มาแล้วครับ
อืมโตแต่ว่าน้อยแล้ว
นี่ นี่นะครับได้แล้วนะครับกับเหยื่อรังนะครับ อ่ากับเหยื่อรังครับหนึ่งตัวครับ เย้
โอ้ก็ก็ก็ แล้วมาเรียกพี่ด้วยเอา
นี่นะครับ ปลาทรายนะครับใหญ่นะครับ ปลาทรายใหญ่นะครับ
โอ้กันลูกกันโตเป็นเจ๊บคน
นู่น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 ตรงนู้นก็ได้นะครับ อีกคันนึงนะครับ นู่นก็ยังมีกินอยู่นะครับ
โอ
อ่าเอาครั้บสนุกแล้วครับ
เราเอาไปด้วยมาแล้ว
อืมนูมาเลยลัง
มาแล้วนะครับเหยื่อ
เจ๊กูเจ๊เร็ว
เหยื่อรังนะครับอันนี้เหยื่อรังนะครับ เมื่อกี้เหยื่อกุ้งนะครับได้ไปตัวเดียวนะครับแต่พอเปลี่ยนเป็นเหยื่อรังนะครับ
โอ้พี่น้อง
มาเรื่อยๆเลยนะครับนี่
นุก กันนุ่งเตือนไหมเดี๋ยวกันนุ่งเตือนไหม
นี่นะครับ โอเคครับ
เออ
เออไปพูดเรื่องว่า
ดูเลยเนี่ยหมู
อ่า
นึกยักษ์มันตุ๊ด
อังเกยครับ อังเจียมครับ อังเกยมาแล้วครับปลาใหญ่เหลือมข้าวแล้วครับ เนี่ยรังครับ
โอ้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  โอ้กันนู้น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 
เจมส์เจมส์กันนี่ก่อนดิ
โอ้จัวเลย มากันโก้มาแล้วนี่พี่ดวง มากันโก้แล้วนี่เดี๋ยว
อาจจะไม่ได้แน่เพราะว่ากัน
เนี่ยมาแล้วพี่ดวงแล้วเนี่ยเป็ด
เออ
อีหลอดอีหลอด
โอ้ มาอีกแล้วนะครับใหญ่นะครับ
ยังมายังไงแกตัว
นี่นะครับ ปลาทรายนะครับ มาเรื่อยๆครับเริ่ม เริ่มมันแล้วนะครับ
ยังมาแกตัว น้ำมันแล้วครับ
ไรลงไร ไม่ติดอยู่เพื่อปัก
มา มาไปกันกูทั่วๆนี่อัดมาเลยนี่เดี๋ยว มัน ลุดลุดลุดเลยพอพอพอลุด แม่เจม มาเลย มาเลยมาเลยเอาไปลงต่อแล้ว อะไรเที่ยววะลอง
ลงไปเลย เออปลาทรายนะครับ นี่นะครับ
ว่าเหลือจัว
มาอีกแล้วนะครับ นี่นะครับ
เหลือตัวเต่านี่ <laughs> ได้ผ้านี่
โอ้โหใหญ่มาก
กันนู่นแล้วกันนู่นแล้ว
ใหญ่มาก
กันนู่นแล้ว
นี่นะครับปลดกันไม่ทันเลยนะครับ ต้องตกขึ้นมาแล้วก็มาไว้แบบนี้นะครับ ปลดไม่ทันนะครับมันกิน
เลยโจ้ เดี๋ยวไปได้คนสวย โอ้โห
อืม
เดี๋ยวมันแกตั้งนวลจะตั้งกี่มัน
เออ
ไม่ตั้ง
ไอ้โอ้ยตาเดี๋ยวว่างเบ็ดมันนี่เล่นเกมเล่นไปตึง
แล้วบอกแกว่าบุกเนี่ยเราเลยมันเนี่ยเลย นี่เลย
เออหนังกว้างเดี๋ยวไม่ยอมมันโต๊ะ วางให้คนตาดีตาดีเดี๋ยวเบ็ดกัน ลาก
A few moments later.
ไปทำไม ไม่เราใกล้ตัวเรา อยาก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 ไม่ตัน
ว่ารัดปลาเปล็ดดิ
ขอได้จะปอตังนะ
กันป้าลาเลย
เอาคุณเล่นติดเยอะ
อ๋อกูจะเกี่ยวกูเล่นติดเลย
เราไม่กินน้ำก่อน มันตายก็อย่างเดียว ไปนอนแล้ว
น้องเจมไปขุดเหยื่อนะครับ เหยื่อหมดเหยื่อรังหมด เจมไปขุดเหยื่อครับ
Two hours later.
นี่นะครับได้มาแล้วนะครับปลากระบางครับ
โอ้พักกระบ้างเลยตรงนี้
อันนี้ปลากระบางนะครับ
กระบ้างพี่น้อง
ภาษากลางนะครับหางมีพิษนะครับบ้านเราเรียกปลาจ้องมองนะครับ นี่นะครับ มันไม่ไม่ใหญ่นะครับโตกว่านี้ก็นิดเดียวครับ นี่สังเกตจากตรงนี้นะครับว่าเป็นพันธุ์ปลา
ตังง่ายตังง่ายพี่น้องตังง่ายเลยตังง่ายตังง่าย
เป็นปลากระเบนนะครับนี่ถ้าเป็นถ้าเป็นปลากระเบนนะครับตรงหางนะครับก็จะมี หางเดียวนะครับจะไม่มีเป็นแฉกอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นปลากระบางจะมีเป็นแฉกนะครับ นี่นะครับ ของดีครับ นี่ครับ ย้ายที่ครับเมื่อกี้ที่หัวสะพานนั้นนะครับลูกค้าเข้านะครับเราเลยต้องย้ายมาตกกันที่หัวหาดนะครับ นะครับ นี่เดี๋ยวเราไปตกฝั่งนู้นนะครับ ตอนหัวน้ำขึ้นนะครับ แล้วมาลองดูว่าได้หรือเปล่านะครับโอเคครับ เจมไปหา <laughs> ไปหาไม้มาปักคันเบ็ดนะครับ เราจอดรถไว้ฝั่งนู้นนะครับ เดินกันมา
แมวอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาไหนแก้วกัน ไหน ย้วน ย้วนมาไหนแก้วตัว เอา อย่างนี้ อย่างไรอ่ะ
ครับเดี๋ยวยังไงค่อยสรุปปลาทีเดียวนะครับเพราะว่าตรงนี้ลมแข็งมากเลยนะครับวางกล้องไม่ได้นะครับ โอเคครับได้บิ๊ก ได้พี่เบิ้มครับ นี่ครับปลากระพงนะครับ นี่นะครับแต่ลมแรงนะครับเมื่อกี้ตอนงัดนะครับ ถ่ายไม่ได้เลยนะครับลมแรงมากนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ปลากระพงนะครับเดี๋ยวล้างให้ล้างก่อนครับ ปลาซิปเปอร์ นี่ครับ ไซส์ ประมาณแปดขีดนะครับ แปดถึงเก้าขีดนะครับ นี่ครับ สรุปปลาวันนี้นะครับที่เราได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ พอได้แกงแล้วนะครับ โอเคนะครับใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับจาก Story at Home ครับผม ไว้เจอกัน อี พี หน้าครับ